มาจากนนทบุรีค่ะ
อืม
ย้ายมาน่าจะ10 ปีแล้ว ตั้งแต่ปีพศจำไม่ได้ค่ะ แต่ประมาณ10 ปี
อืม
ค่ะ54ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คุณพ่อทิ้งที่ไว้ให้ แล้วก็เลยมาทำสวน ก็ออกจากงานมา
หมายถึงว่าที่ตรงนี้
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณพ่อมาก่อน
ใช่ค่ะ คุณพ่อมาก่อน แล้วก็ท่านเสียไป แล้วก็ทิ้งที่ไว้ แล้วเราก็เรียนหนังสืออยู่ที่นนท์ที่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพ แล้วพอเบื่อ ครอบครัวก็เลยย้ายกันมาค่ะ
อือหือ
ก็เข้ามาร่วมงานที่นี่ก็เริ่มจากน้าทรงไปชวนมา พอบอกเป็นโครงการท่องเที่ยว ตอนที่เราทำงานเราอยากคือความฝันอะอยากมีฟาร์มสเตย์เหมือนเขา
อือหือ
แล้วก็คิดว่าถ้าเรามีความรู้ความสามารถที่ช่วยชุมชนได้ประมาณนึงเราก็ยินดี ถ้ามันไม่ยุ่งยากเกินไปเพราะว่าชีวิต ชาวสวนทำเกษตรนี้มันเราไม่เคยทำเราก็ใช้ชีวิตเรียนรู้ไปยังเรียกว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จแต่ว่า พอได้ทำอะไรที่เราเคยชินหรือว่าเราทำได้มันก็รู้สึกดีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สนุกด้วยมาเจอคนก็เลยสนุกด้วยอะค่ะค่ะ ก็คิดว่า กลุ่มก็มีการเคลื่อนไหวมีการเติบโตในความรู้สึกของเราเราก็รู้สึกเอ้ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็ยินดีเราก็รู้สึกสนุกอย่างเงี้ยค่ะค่ะประมาณนั้น
ดีมากเลยค่ะคุณนุช ทำงานอะไรมาก่อนนะคะ
นุชอยู่ NGO ค่ะ
อืม
ก็แต่มันเป็น NGO ของอังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้างคือว่ามันจะเป็นงานที่ประมาณว่า เน้นเกี่ยวกับการ จัดการทรัพยากรธรรมชาติโดยชุมชน
อือหือ
ค่ะเขาก็จะมีหน้าที่ของนุชคือนุชเป็น program assistant หน้าที่ก็คือว่า บางทีงานที่เขาทำก็คือว่าเขาจะให้ทุนบ้างให้ทุนชาวบ้านในการจัดโครงการ เช่นโครงการที่เกี่ยวกับการจัดการความขัดแย้งในเรื่องการจัดการทรัพยากรเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเรื่อง ดูงานจัดอบรมอะไรเงี้ยค่ะ เราเป็น คนประสานงานที่กรุงเทพ
อือหือ
เราก็จะต้องลงพื้นที่บ้าง มาทำเอกสารทำอะไรทำประเมินอะไรเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าเราคุ้นอยู่บ้างเงี้ยค่ะ ประมาณ
อาจารย์ลองชิมเค้กนี่ฝีมือบ้านพี่นุชค่ะ
อ๋อ
แล้วก็น้ำนะคือน้ำไซรัปของทีมผลิตภัณฑ์นะคะ
โอเค
จริงๆอ่ะพี่นุชก็จะเก็บตัวเงียบๆทั้งที่มีของดีแต่ก็ไม่ค่อยโชว์
ปีที่ผ่านมาแม่เราก็ป่วย แล้วบางทีก็จะเป็นปัญหาที่ว่าเราขายของไม่เป็น คือเราไม่มีเวลาไปขายของว่างั้นเถอะ แต่ว่าเราชอบมีไอเดียในการผลิต เราไม่ผลิตเยอะเพราะว่าเราเอาของในสวน เพราะว่าบ้านตอนนี้เป็นสวนเกษตร RLPGS ไปแล้วอะค่ะ เราก็เลือกเอาผลผลิตที่ในหมู่บ้านในบ้านเราเนี่ยที่มันมีน้อยๆเงี้ย เพราะเราไม่สามารถทำเยอะได้มาแปรรูปค่ะ
ขยายความภาษาอังกฤษนิดนึงอะไรนะคะส่วนเกษตร
RLPGS นะคะ
L P
PGS ค่ะ
G S คืออะไรเอ่ย
RL นี่ย่อมาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา PGS
การรับรองแบบมี
การรับรอง
การรับรองแปลงแบบ
การรับรองแบบ มีส่วนร่วม
เกษตรแบบมีส่วนร่วมคือว่า
เป็นโปรแกรมรองลงมาจากของ
ที่
IFOAM ครับ
IFOAM ใช่ค่ะ เพราะว่าที่เราอ่ะมันติดเอกสารสิทธิ์ เราไปเข้าโปรแกรม IFOAM ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ เราไม่สามารถรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ได้ ถ้าเป็นแบบ IFOAM แล้วทีนี้มันก็เลยมีการแก้ไข ทางมีคนเขาก็คิดนโยบายว่าจะแก้ไขปัญหานี้สำหรับคนที่มีที่ดินที่ไม่อยู่ในเอกสารสิทธิ์ สามารถจะมีพื้นที่ที่เป็น อินทรีย์ได้ แล้วมีมาตรฐานรองรับโดยไปเข้าโปรแกรมนี้ค่ะ ซึ่งจะมีหน่วยงานกลาง เช่นหน่วยงาน วิชาการรองรับนะคะ หน่วยงานกลางเนี้ยเขาก็จะมีหน้าที่ว่าให้ความรู้เราเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็เราจะมีวิธีการตรวจแปลงโดยที่ว่าวันนี้เราตรวจเพื่อนเรา เพื่อนก็จะมาตรวจเรา เราจะไม่เสียตังค์ แต่ถ้าเราไปเข้ามาตรฐานอะมันต้องเสียตังค์เสียตังค์เยอะ
ค่ะอือฮึ
เราก็เลยใช้วิธีการที่แบบอย่างนี้ แล้วก็ พยายามยึดกฎระเบียบที่เขาจะมีมาตรฐานของ RLPGS เนี่ยค่ะ เขาจะเอามาตรฐานของ IFOAM แต่ว่ามันลดละบางข้อที่มันยากมากอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่ามันก็จะมีทั่วไป เช่นต้องมี buffer zone ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้น้ำดี ห้ามมีปุ๋ยเคมี ห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม